ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ ก็คืออยากสอบถามท่านเสรีพิศุทธ์ครับ เรื่องที่มีการแอบแฝงอำนาจรัฐนะครับ เอามาช่วยเหลือผู้สมัครในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ ท่านมีความเห็นยังไงครับ
ครับ ก็วันนี้เช้านี้นะ พรรคเสรีรวมไทยเรามาหาเสียงกับพี่น้องที่ตลาดนัดเขาพระทองนะที่ชะอวดนะครับ เราก็มาพบปะพี่น้องประชาชนแล้วก็อธิบายนโยบายนะ พรรคของเราให้พี่น้องประชาชนทราบถ้าถูกใจก็ก็เลือกเรานะส่วนใหญ่ก็คืออ่าพี่น้องประชาชนจะชอบประชาธิปไตยนะเพราะว่าพรรคการเมืองของเราเป็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตยซึ่งไม่เอาเผด็จการนะครับ นะนี่ในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็มีผู้สมัครสี่พรรคด้วยกัน เบอร์หนึ่งก็พรรคกล้าสองพรรคเสรีรวมไทยสามประชาธิปัตย์สี่ พลังประชารัฐนะครับ พี่น้องประชาชนก็รู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าพรรคไหนมันเป็นพรรคเผด็จการปล้นอำนาจประชาชนมานะครับแล้วพรรคไหนที่แอบอิงนะ เก็บเกี่ยวผลประโยชน์รับใช้เผด็จการอยู่นะครับอันนี้ผมคงไม่ต้องอธิบายคิดว่าพี่น้องประชาชนคงทราบดี งั้นทั้งสองพรรคนี่นะครับก็พยายามอย่างเต็มที่นะที่จะใช้วิธีการทุกรูปแบบที่จะเอาชนะการเลือกตั้งให้ได้คำว่าทุกรูปแบบก็หมายความว่าเอาเปรียบนะ พรรค ฝ่ายประชาธิปไตยอย่างพรรคเสรีรวมไทยเนี่ย มาโดยตลอดนะ ที่การเอาเปรียบพรรคหนึ่งก็บอกว่าเป็นพรรคคนในพื้นที่นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็มีฐานเสียงนะไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมหรือใครต่อใครมากมายเยอะแยะอบตอบจอะไรต่างๆเหล่านี้ก็พยายามใช้รูปแบบต่างๆเหล่านี้ได้ข่าวว่าก็ซื้อเสียงกันอย่างเต็มที่ หัวละห้าร้อยบาทนะครับอันนี้ผมก็มีหลักฐานอยู่นะ แต่ว่าร้องกกตไปก็ยังไม่เคยได้ผลสักทีนะ ในจังหวัดอื่นนะนะครับวันนี้ก็จะเก็บรวบรวมหลักฐานไว้ก่อน เลือกตั้งเสร็จก็ค่อยลองกกตไปดูที่กกตจะทำอะไรบ้างไหมนะครับ อีกพรรคหนึ่งก็คือพรรคเผด็จการนั่นแหละนะ นะซึ่งยึดอำนาจประชาชนมานะครับแล้วก็มาแอบแฝงใช้อำนาจ ของรัฐนะในการทำ เสียงต่างๆนะโดยใช้งบประมาณของรัฐ นะไม่ว่าโครงการชิมช็อปใช้โครงการให้แจกเงินให้ไปเที่ยวนะ หรือ โควิดต่างๆแม้กระทั่งโครงการ คนละครึ่งอะไรนะ นะครับโครงการธงฟ้าประชารัฐโครงการนี้ก็ใช้ เปรียบตลอดแม้แต่ชื่อยังใช้ประชารัฐเหมือนกับชื่อพรรคการเมือง หมายเลขสี่เลยนะครับนะทุกอย่างนะและในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ เป็นไงครับ ผมเห็นกำหนดการแล้วนะ วันที่สี่เนี้ยวันนี้นะ เมื่อวานนี้สิวันที่สี่พรุ่งนี้ คุณคุณธรรมนัสมาแล้วนะครับ มาประชุมที่ศาลากลาง นะครับ มาแจกสปก.ให้พี่น้องประชาชน นะชาวนครศรีธรรมราชนะซึ่งก็ต้องรวมทั้งในเขตเลือกตั้งและนอกเขตเลือกตั้ง นะ ถามว่า เอ๊ะ ไม่มีวันอื่นจะแจกกันแล้วเลยเหรอนะครับ ไอ้สปก.เนี่ยนะครับโอเค คุณรับผิดชอบกระทรวงเกษตรดูแลเรื่องสปก.นะ นโยบายจะทำให้ชาวบ้านมันดีนะครับ ถ้าผมมีอำนาจผมจะทำให้ชาวบ้านยิ่งกว่านี้อีกแต่ผมจะไม่ฉวยโอกาสนะครับ ในวันที่จะมีการเลือกตั้งนะมาแจกสปก.นะครับ นะใกล้ๆพื้นที่นะครับ ก็เลือกเอาที่ อำเภอเมืองที่ศาลากลางนะครับซึ่งอยู่นอกเขตเลือกตั้ง ติดติดเขตเลือกตั้งเนี่ยติดติดพระพรหมนั่นแหละนะครับ ก็มาแจกกันดื้อๆด้านๆต่างๆเหล่านี้นะครับ ไม่ได้คายแคร์สายตาพี่น้องประชาชนเลยว่านี่เป็นการเอารับเอาเปรียบกันนะครับกันอย่างเต็มที่นะครับ นะแล้วก็ ในวันที่ห้าที่หกเอ้ยวันที่เจ็ดที่วันเลือกตั้ง ก็จะมีการลงพื้นที่กันอย่างเต็มหมด ก่อนหน้านี้ก็ทราบ มาแล้วนะว่าส่งทหาร เข้ามาซื้อเสียงกันอย่างเต็มที่เลยนะครับ มาคุมการซื้อเสียงทหารคงไม่ได้แจกเองหรอกนะแต่มาคุมการซื้อเสียง นะครับ นะป้องกันคนอื่นไม่ให้ซื้อด้วยนะแต่ตัวเองก็ซื้อได้ ทำนองนั้นต่างๆนะครับ คือเอาเอากันทุกวิธีทางแล้วใช้เจ้ากำลังใช้เจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นเครื่องมือนะครับ โดยเฉพาะใช้ทหารเนี่ยตั้งแต่ยึดอำนาจไปแล้วนะครับ โน่นโทษไม่ใช่ตั้งแต่ยึดอำนาจตั้งแต่การก่อการนะครับ ก่อกวนนะ นะสร้างบ้านเมืองให้วุ่นวาย นะในนามของทางกวสอะไรต่างๆเหล่านี้นะ ก็ส่งทหารเข้ามามาป่วน อยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งมีม็อบเด็กก็ส่งทหารนะ ตัดผมหัวเกรียนเข้ามานะ สวมเสื้ออื่นซะสวมเสื้อเหลืองมั่งอะไรอะไรมั่งนะเข้ามานะก่อกวนเด็กอะไรต่างๆเหล่านี้นะ อันนี้ผมเห็นกระตาเลยเข้าไปในค่ายทหารนะวันเด็กมาปิดสภาอะไรต่างๆผมก็ต้องหลบไป เข้าในค่ายทหารทหารใส่เสื้อเหลืองเต็มไปหมดนะเพื่อที่จะออกมา ก่อกวนกับเด็กอะไรทำนองนั้นนะครับย้อนกลับมาในการเลือกตั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับ คุณประวิตรนะ ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะก็จะลงมา ปราศัยนะครับ นะ ในวันนี้มั้งนะครับ นะในวันพรุ่งนี้สินะครับได้ในฐานะ ในฐานะหัวหน้าพรรค นะ ก็มีสิทธิ์อย่างเต็มที่ในการที่ต้องมาปราศัยหาเสียงอะไรต่างๆเหล่านี้นะ แต่การเตรียมการต่างๆเนี่ยนะ นะมันใช้เจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นเครื่องมือหมดนะครับในการที่จะทำงานหาเสียงในครั้งนี้นะครับ นะ นี่ถ้าผมยังเป็นตำรวจอยู่นะ นะผมเคยจับการซื้อเสียงเนี่ย ที่จังหวัดบุรีรัมย์พี่น้องประชาชนคงจำได้เคยจับทีมงานของคุณเนวินนะนะ นะพร้อมเงินสดที่จัดเตรียมไว้เพื่อจะแจกพี่น้องประชาชนเนี่ยจำนวนสิบเอ็ดล้านบาทเศษนะครับ ในการนี้ก็โอเคก็ทราบว่า จะมาซื้อเสียงกันนะนะ แล้วต้องมาควบคุมกำกับดูแลการซื้อเสียงด้วย นะ ถ้าผมยังเป็นตำรวจอยู่นะ ผมตรวจค้นจับกุมเลย นะ มันไม่มาแลกเงินกันที่ ไม่มาแลกเงินกันที่ นครศรีก็หรอก แลกกันมาตั้งแต่กรุงเทพนะแล้วก็เตรียมมานะครับ ผมก็สามารถตรวจสอบได้ว่าจะมาเครื่องบินใดสายไหนเมื่อวันเวลาเท่าไหร่เพียงแต่ว่าเราไม่มีอำนาจรัฐ ผมไม่มีอำนาจตอนนี้ผมเป็นประชาชนธรรมดาคนหนึ่ง นะเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองไม่มีอำนาจทางกฎหมายใดๆที่ที่จะไปตรวจค้นเขา นะ ก็ต้องผมมีอำนาจดิผมตรวจค้นทันทีนะครับ นะ อย่าใช้คำพูดว่าปล้นเลยก็รู้ว่าจะเอาเงินมาแจกเนี่ยนะนะแต่เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ ทำอะไรผมอยากจะรู้นะครับไม่เคยคิดเคยอ่านที่จะทำอะไรแถมไปเอื้อนะประโยชน์กับพรรคการเมืองที่มีอำนาจรัฐก็ดี นี่ก็เป็นการเอาเปรียบทุกวิธีทางนะครับ ซึ่งก็ดูต่อไปนะครับเพราะผมก็ลงมาหาเสียงให้พี่น้องประชาชน นะให้ผู้สมัครนะครับเต็มที่อยู่แล้วนะครับตามระบบไม่มีการกระทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นก็อยากจะรู้นะครับ ว่าพี่น้องชาวนครศรีเขตสามหรือนครศรีธรรมราชทั้งทั้งจังหวัดนะครับ มีความรู้สึกยังไง นะครับผมรู้พี่น้องนะครับคนใต้นะ ใจนักเลง ชอบนักสู้ ชอบคนอย่างผมนะเพราะผมเป็นนักสู้นะสู้มาทั้งชีวิต นะครับ สู้แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย แต่ว่าถึงแม้มันจะยากลำบากยังไงนะผมก็สู้นะแต่ก็สำเร็จ นะในการเลือกตั้งครั้งนี้เหมือนกัน นะเราต้องฝ่าฟันนะครับ กับ พรรคการเมืองเดิมๆนะที่มีฐานเสียงอยู่มากนะครับ นะแล้วก็ยังใช้อำนาจเงินนะครับในการที่จะมาซื้อเสียงอีกนะเพราะฉะนั้น เราก็พยายามนะเนี่ยเห็นไหมตอนนี้ก็ตอนเช้านะครับก็ตื่นแต่เช้ามืดเลยเราพบพบปะพี่น้องประชาชนนะทำตามหน้าที่นะครับ นะเพื่อพี่น้องประชาชนเข้าใจก็หวังว่าพี่น้องประชาชนจังหวัดนครศรีธรรมราชเขตสามนะครับคง จะชอบคนอย่างผมนะคนจะชอบอย่างผู้สมัครนะซึ่งมีความรู้ความสามารถนะครับเป็นทนายความจบปริญญาโทนะครับทางด้านกฎหมายมาทำเพื่อทำงานให้พี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนพึ่งพาได้นะครับ ไม่ใช่พึ่งพาเฉพาะตอนนี้นะครับหลังเสร็จการเลือกตั้งแล้วก็สามารถพึ่งพา คุณอภิรัตน์ผู้สมัครได้ส่วนผมมันอยู่ไกลนะครับอยู่กรุงเทพแล้วก็จะดูแลในภาพรวมนะครับอะไรต่างๆและที่ลงพบปะพี่น้องประชาชนที่นี่พี่น้องประชาชนก็ฝากปัญหาต่างๆไว้ครับพี่เสรีก็รับนะที่จะไปจัดการให้นะนะครับ นะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับถ้ารักประชาธิปไตยนะครับ รักประชาธิปไตยนะให้ช่วยเลือกพรรคเสรีรวมไทยด้วยนะเพราะเรายังไงเราก็ไม่เป็นเผด็จการเรายังไงเราก็ไม่เอากับเผด็จการโดยเด็ดขาดนะครับขอขอบคุณพี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ